พลิกชีวิตด้วยพลังจิตทิพย์อีกแล้ว เมื่อท่านอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรเดินทางไปเยี่ยมและบำบัดอาการป่วยของอดีตพระเอกดาวพระศุกร์คุณพลพราพรอาการอัมพฤกษ์จากเส้นเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอหลังจากประสบเหตุล้มจากการไปเก็บยอดมะขามมาทำแกงส้มที่ชื่นชอบอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรได้ใช้พลังจิตทิพย์เพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงบำบัดอาการของคุณพลพราพรที่เป็นมาร่วมสองเดือนไม่ว่าจะเป็นอาการปากเบี้ยวและพูดไม่ชัดให้มาเป็นปกติและกระตุ้นหลังที่มีอาการคดงอให้กลับเข้ารูปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์และอาการอ่อนแรงตามแขนขาต่างๆพลังจิตทิพย์กระตุ้นให้เซลล์มีการพัฒนาการที่ดีและมีแรงขยับได้มากกว่าปกติและที่สำคัญกระตุ้นร่างกายให้มีแรงเดินเหินได้ทำให้คุณพลพราพรดีใจและมีพลังศรัทธากับพลังจิตทิพย์เป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังได้บำบัดอาการปวดเข่าและขาอ่อนแรงของพี่สาวคุณพลพราพร
อธิษฐานเลยนะ ให้เชื่อนะ
คุณวันเย็นบำรุงกิจที่มีอาการทรมานกับโรคนี้มาหลายปี
ขอพลังงานสูง ลืมไปเลยนะว่าตัวเองเดินไม่คล่องนะ ถ้าจะได้เชื่อนะเข้าใจไหม
พลังจิตทิพย์บำบัด ลดอาการปวดขา
อ่ายกขาซ้าย
และยังกระตุ้นแรงให้กับขา
จับยกขึ้นอ่า
ที่อ่อนแรงทำให้เกิดอาการดีขึ้นสามารถเดินได้สะดวกมากกว่าเดิมเรียกได้ว่าพลังจิตทิพย์พลิกชีวิตของทั้งสองท่านได้อย่างปาฏิหาริย์นอกจากนี้ท่านอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรยังได้มอบบุญต่อชีวิตให้กับคุณพลพราพรในการใช้จ่ายที่จำเป็นและใครที่อยากร่วมบริจาคสิ่งของสำหรับผู้ป่วยติดเตียงไม่ว่าจะเป็นเตียงผู้ป่วยน้ำเกลือแพมเพิร์ส
ค่อยๆเดินอ่าเดินอย่าไปกลัวว่าจะล้มนะ มองลืมไปเลย เดินเดินกลับไปมาสามรอบอ่ะ อ่า เอาแล้ว บอกแล้วไงพลังงานทำงานแล้ว
walker และที่พยุงคอตอนนั่งสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยออมทรัพย์สาขาผิวชื่อบัญชีนางสาววันเย็นบำรุงกิจเลขที่บัญชี สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด สามารถร่วมบริจาคได้เรียกได้ว่าการบำบัดด้วยพลังจิตทิพย์ของอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรในครั้งนี้ได้สร้างปาฏิหาริย์และความศรัทธาให้กับครอบครัวบำรุงกิจเป็นอย่างมากนอกจากนี้ท่านอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรก็จะรับตัวคุณพลพราพรอดีตดารานักแสดงเข้ามาร่วมบำบัดให้หายเป็นปกติเหมือนคุณกิติดัสกรอดีตดารานักแสดงเช่นกันที่ศูนย์พลังจักรวาลและพลังจิตทิพย์อโรคายาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น